ดาวเคราะห์น้อยอาจพุ่งชนดวงจันทร์ปี 2032 นักวิทยาศาสตร์จากนาซาได้ใช้กล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เว็บสังเกตการดาวเคราะห์น้อย 2024 YR4 อย่างใกล้ชิดครับ ซึ่งผลการสังเกตการล่าสุดเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ยืนยันว่าดาวเคราะห์น้อยดวงนี้จะไม่ชนโลกของเราแน่นอน แต่กลับมีโอกาส 4.3% ที่จะพุ่งชนดวงจันทร์ของเราในวันที่ 22 ธันวาคม ปี 2032 ครับ ดาวเคราะห์น้อย 2024 YR4 มีขนาดประมาณ 53-67 เมตร หรือกว้างเท่าหอเอนเมืองปีซ่าเลยทีเดียว แต่ไม่ต้องตกใจไปครับ นักวิทยาศาสตร์บอกว่า ถึงแม้จะชนจริงก็แค่ทำให้เกิดหลุมอุกกาบาตใหม่บนดวงจันทร์เท่านั้น ไม่ได้สร้างความเสียหายรุนแรงอะไร ตอนนี้ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้กำลังเคลื่อนที่ออกไปไกลจากโลก แต่นาซาจะมีการสังเกตการเพิ่มเติมอีกครั้งในปี 2028 เพื่อเก็บข้อมูลให้แม่นยำยิ่งขึ้น นี่คืออีกก้าวสำคัญของการทำความเข้าใจ และเฝ้าระวังภัยจากอวกาศครับ